กรุณาถ่ายวิดีโอเปิดกล่องพัสดุนะ เพื่อเป็นหลักฐานเพื่ออะไรมาครบ นี่ก็เราสั่งโมเดล 899i DRAGON ไฟครับ DRAGON ไฟ 899i รุ่นท็อปที่แรง สวัสดีครับ นี่ก็กล่องพัสดุ ที่เราสั่งไปเจ้าตัว DRAGON ไฟ คือว่าเจ้ามังกรแดงครับ ตัวนี้ก็ถึงแล้วทุกครั้งที่เราได้รับพัสดุที่มีราคาก็กรุณาถ่ายคลิปครับ เพื่อเราจะได้ดูว่าอุปกรณ์ข้างในทุกส่วนเขาส่งมาครบไหมเพื่อเป็นหลักฐานครับ นี่ก็เรามาดูแกะกล่องของเจ้าตัวนี้ครับ นี่แกะเลยครับ ถ่ายวิดีโอพลางๆครับ เพื่อเป็นหลักฐาน เจ้าตัว DRAGON ไฟ เจ้ามังกรแดงครับมังกรแดง คืออุปกรณ์ที่ได้เราเปิดดูปุ๊บกล่องแรกครับ มันจะอยู่ในนี้ครับ เราจะเอาออกทีละชิ้นครับ อันดับแรกก็กล้วยไว้เทใส่น้ำมันครับ อันที่สองก็เป็นครอบบาโซ่ครับขนาด 12 นิ้ว แล้วก็ นี่ครับ เป็นโซ่ของ DRAGON FLY ครับ ของญี่ปุ่นครับ แล้วก็ จะเป็นเครื่องมือ เขา ให้ เป็นกระเป๋าครับ อุปกรณ์ข้างในก็เราจะมาดู มีกุญแจ ขันไว้เทียนหัวเทียน แล้วก็มี ไว้จูนเครื่อง กุญแจ3 หกเหลี่ยมครับ แล้วก็จะมี ตะไบเล็กๆน่ารัก แล้วก็จะมีอุปกรณ์พร้อมครับนี่ก็ ไปกิ่ง ปากฉลาม จะอยู่ครบในนี้ครับ3 ชิ้นแล้วครับ 1 2 3นี่ก็2 กล่องครับ โซ่ เล็กและก็โซ่กลาง2ครับปริมาณ2แกลลอนน้ำมันบรรจุ1 ลิตรมีส่วนผสมเรียบร้อยครับ มีขนาด1 ลิตรก็จะมีตารางบอกว่า ประมาณนี้ครับ นี่ก็ ไว้ใส่น้ำมันเบนซิน นี่ก็ไว้ใส่ทูทีครับ อัตราก็25 ต่อ 1ครับ นี่ก็เป็นบาร์ขนาด 11.8 ครับ นี่ครับ บาร์ DRAGON FLY 11.8 แล้วก็คู่มือก็เป็นประมาณนี้ นี่ DRAGON FLY อาจจะเป็นภาษาอังกฤษ ต้องอ่านให้ละเอียดครับ จะอยู่อุปกรณ์ในนี้อะไร วิธีการตัดและก็วิธีการเปลี่ยนอะไรก็จะอยู่ในคู่มือนี้ครับ ส่วนนี้ก็ เงื่อนไขรับประกันสินค้า นี่ทางบริษัทจัดมา จะอยู่ในนี้หมดครับ ก็เป็นท่อไอเสียครับท่อไอเสียจะแถมขนาดรูเล็กครับ นี่ก็ไว้ใช้ตัดเลื่อยจะลดกำลังนิดนึงเพราะว่ามันท่อไอเสียปิดเสียงครับอันนี้ฝาครอบบ่าชิ้นสุดท้ายนี่ก็จะเป็นเลื่อยยนต์ตอนนี้ก็เรายังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงต้องทดลองสตาร์ทที่ดูก็สวยงามครับน้ำหนักเบาครับ899i DRAGON Fly 899i นี่เติมน้ำมันเบนซินนี่อะไรวะนี่ไว้ใช้น้ำมันเลี้ยงโซ่สเตอร์แหวนครับสเตอร์แหวนน้ำหนักเบาฝาครอบโซ่เรามาดูความละเอียดของ DRAGON ไฟตัวที่แข็งแรงที่สุดใน DRAGON ครับแรงที่ในกลุ่มเลื่อยยนต์ขนาดเล็กครับของแถมประมาณนี้ครับกล้วยท่อไอเสียแล้วก็คู่มือบาร์ประมาณนี้ครับหลังจากนี้ก็เราจะไปทดลองสตาร์ทให้ดู ครับ นี่ก็เราได้ผสม 2T เข้าไปนะครับ นี่ก็น้ำมัน 1 ลิตร เดี๋ยวจะใช้ให้เยอะหน่อยครับ ประมาณ 25 ต่อ 1 เหลือๆครับ เพราะว่าเครื่องใหม่ต้องใช้ 2T เยอะ นี่ก็เราผสมครับ ผสมเลย หลังจากนี้ก็เราเปิด ใส่น้ำมันเบนซิน สักครึ่งลิตร ประมาณครึ่ง ครึ่งลิตร ประมาณครึ่งลิตร ก็ปิดฝา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ด้วยนี่ก็น้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ ปกติก็น้ำมันเลี้ยงโซ่นี่ก็ใช้ได้หมดนะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเก่าใหม่ ใช้ได้ทุกอย่างครับ รอบนี้เราให้กินของที่ว่าใหม่ เครื่องใหม่ใช้น้ำมันเครื่องใหม่ น้ำมันเลี้ยงโซ่ครับประมาณนี้ครับ เราได้ใส่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปผสม 2T แล้วก็น้ำมันเลี้ยงโซ่ครับ วิธีการสตาร์ทครับ ปิด เราจะเปิด แล้วก็ดึงโช้ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสียงนี้ประมาณนี้ก็เรากดโช้คเข้าไปแล้วก็สตาร์ท เริ่มสตาร์ทครั้งแรกครับ เสียงดังสนั่นเลยครับ เสียงประมาณนี้ครับ เจ้าตัวมังกรแดง เราสตาร์ททำเรียบร้อยนะครับ นี่คือเสียงของเจ้าตัวมังกรแดง DRAGON ไฟ ติดนะครับ สตาร์ท ที่สตาร์ทเบา เครื่องจะเด้งครับ มันจะหมุนไปเอง เพราะว่าเครื่องมันแรงครับ ระบบสะเทือนอยู่ไม่อยู่กับที่ครับ เครื่องแรงนี่ก็มันจะกระเด้งกระเด้งครับ มันไม่อยู่กับที่ จะหมุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าลูกสูบแน่น ตอนนี้ก็เราไม่เร่งเครื่องครับ Sekarang ni kita tak ada เร่งเครื่อง jadi derah dah. Tak ada kena tu apa, sekadar สตาร์ทให้ติด แล้วก็จะเผาไหม้ลูกสูบให้ดูดก่อนครับ เจ้ามังกร DRAGON ไฟ ทดสอบครับ หมุนได้ ไม่ดับ ไม่ดับครับ ราคาได้ เครื่องนี้ได้ยินเสียงและโคตรแรงครับ อยู่ไม่นิ่งจริงๆเลยครับ เครื่องกระตุกแรง ครับ นี่ก็ โซ่ DRAGON Fly DRAGON Fly 75 ข้อครับ เอามาใส่ ประกอบเลยครับ โซ่ใส่แบบไหน ไม่เคยเห็น